โรงไฟฟ้าพลังน้ำที่จีนร่วมลงทุนสร้างในกัมพูชา ช่วยผลิตไฟฟ้าได้ประมาณร้อยละ 20 ของความต้องการไฟฟ้าทั้งประเทศ ช่วยเพิ่มความมั่นคงด้านพลังงาน และขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจ เขื่อนเซซาน 2 ตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำเซซาน ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกัมพูชา เป็นหนึ่งในเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำที่ยาวที่สุดในเอเชีย มีความยาวรวม 6.5 กิโลเมตร โรงไฟฟ้าพลังน้ำเซซาน 2 ตอนล่าง ก่อสร้างเสร็จในปี 2018 เป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทจีน กัมพูชา และเวียดนาม เป็นหนึ่งในโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ภายใต้ข้อริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทางหรือ BRI ซึ่งจีนเสนอในปี 2013 ชาวบ้านในพื้นที่กล่าว
In the past, we used to charge batteries and use them at night.
ว่า โรงไฟฟ้าพลังน้ำทำให้พวกเขามีไฟฟ้าใช้ในราคาไม่แพง
With a
ขณะ ที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็บอ
Hydropower plant is a major employer of young people.
กว่า โรง ไฟฟ้ายังช่วยสร้างงาน
It also provides the province with all electricity.
ให้กับคนหนุ่มสาวในชุมชน และยังทำให้ทั้งจังหวัดมีไฟฟ้าใช้
Watt hours clean energy a year.
วิศวกร ของสถานีไฟฟ้าพลังน้ำเซซาน 2 ตอนล่างกล่าวว่า
This is equivalent to burning 24,000.
โรงไฟฟ้าพลังน้ำแห่งนี้ทำให้กัมพูชามีพลังงานสะอาดเกือบ 2,000 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี
This hydropower plant supplies Cambodia with 600,000 tons.
ทดแทน การเผาถ่านหิน 24,600 ตัน และลดการปล่อยคาร์บอนได้ถึง 600,000 ตัน